ค่ะสวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวย ช่องเทนพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยและเทนพารวยเนาะค่ะพี่น้องมือนี้แอดก็ได้มาวัดปู่45หรืออาจารย์ต้นเศรษฐีเนาะค่ะพี่น้องมาตามแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะไปรับชมรับฟังจากปู่45เลยค่ะว่าจะมีแนวทางฝากพี่น้องตัวใดเนาะค่ะไปรับชมรับฟังเลยค่ะ
สีแดงนี่ได้ขีดสีแดงนี่คือเด่น82 82วันนี้ดับในกากบาท แต่ว่า82อัศจรรย์งวดนี้ดับชนเด่นเนาะนี่821อันนี้ก็82เป็น2 82เป็น3 82เป็น4 82เด่นใน4สูตรน้ำกัน แล้วก็สูตร กำลังวันอีก82เด่นมากๆเลยก็ได้เลขวินบน2 4 5 6 8 9เด่นสุด59นี่59 28 46 48ก็มาได้24ก็มาได้แต่ว่า เลข2กับ4เลข4มายากปีนี้เป็น ปีเสือ เสือกินหมู เสือกินงัว
ครับผม
หมูก็งัวเลข4กำลังว่าสิโผล่มาเสือขาบคอด
อืม
เลยบอกกล้ามา
ครับผม
ก็เลย4ก็เลยเป็นตัวประกอบไป
ค่ะ
พยายามหลีกเลี่ยงแต่ว่าโอ้มาแห้งคือกันเอานี่สุดกำลังวันเนาะ
ค่ะ
งวดที่แล้วก็07 05แต่ว่าหลุดชุด3ตัวโต๊ดเป็นครั้งแรกที่หลุด3ตัวโต๊ดเนาะนี่ ครั้งแรก งวดต่อมาถ้าซื้อเลขบ่มีในจำนวนนี้ หลีกเลี่ยงโดยเฉพาะเลข4เลข4นี่มายาก เพราะว่าปีนี้ เป็นปีเสือ เสือกินหมู3 5 7 9สิมา
โอ้เลข
ในเลขกำลังวันนี่สิมีเลขหาก็เลขเก่าเด่นที่สุด
ครับผม
ในเลขกำลังวันนะ อันนี้เอาไปวิ่นโต๊ดได้เอา4ออกเอา1ออก
อืม
ก็สิเหลืออยู่แค่1 2 3 4 5 5ตัววิน เนี่ย
เดี๋ยวหา
2 5 6 8 9มีซ้ำนี่
ครับผมโอ้
บนล้วนๆเอาแคปเอาได้เอาให้เพิ่นแคปเอา
ครับผม
ถ้าอยากได้เดี๋ยวที่เขียนตัวใหญ่ๆไว้ให้ มีเวลาก่อน
ค่ะ
เอาสูตรหยังก่อนเลขกำลังวันเมื่อกี้นี่เนาะเอา สูตรอาจารย์ห้ามทิ้งกำลังวันทั่วโลก สาวต่างประเทศตั้งแต่สาวญี่ปุ่นไปเด้นิเคอิ พูนะไปฮอด สาวดอยสอยดาวดาวโจร วินร่วมจับวินร่วมกัน วันอังคารสาวไทย เป๊ะๆบอ05เป็นจังได อังคารก่อน308 30อังคารนี่05วู้ นี่ก็ขาดไม่ได้ บัตรวันพุธได้มานี่ กำลังวัน12นี่2มาแล้วนี่เด่นสุดเลยหลัก10 7นี่เป็นขางแรม7นี่มาได้หน่อย นี่2นี่เป็นหลัก10แล้ว8 4เด่นมาตัวหนึ่ง นี่ก็คือกำลังวัน เบิ่ง สูตร เอามีเลขซ่อง50,000มาฝากเมื่อนี้
ครับผม
เลขซ่อง50,000งวดที่แล้วเลขซ่อง50,000 673ออก70ล่างอย่างเดียวเด้อ
ค่ะ
นี่ล่างอย่างเดียว
มีใบเก่าบ่ค่ะปู
ใบเก่าโอ้ยไผสิเก็บไว้เนาะ ก็ถวายพระเพิ่งไปเลย
ถวายพระเพลิงบ่ระบบปู
โอ้ยเบิดแล้วอากาศมันหนาว
โอ้ย
ให้พระเพิ่งไปเบิดแล้ว แม่นบ่ขอก็ให้เพราะมันหนาว <laughs> เอานี่ ของเก่า673จำได้อยู่ดอก เอ้ากันนี่เด้ ก็อยู่ใน
นี่เด้อค่ะพี่น้องคะอันนี้
นั่นน่ะ
เลขซองนะคะ
นี่เลขซ่อง
ซองล่างนะคะ
673อาจารย์ไป
ค่ะแต่อาจารย์เน้น3เนาะพี่น้องเนาะก็คือ
จับใส่ตัวนี้ มา07
อาจารย์ว่าใน3ตัวนี้
มาตัวหนึ่ง
มาตัวหนึ่งนะคะเนาะก็คือเข่า7นะคะเนาะสำหรับเลขล่างนะคะ
สำหรับ
เลขซองนะคะเนาะ
สายออกกำลังกาย
ค่ะ
วันนี้สูตรชนที่เลข6นี่ อยู่ตรงแถวความเด้ แถวล่างนี่แถวล่างนี่ล่าง
ค่ะ
แถวบนแถวนี้บน เลข6ตัวนี้อยู่ล่างหลัก10หลัก10ล่าง อาจารย์เลยนำมาใส่สูตร สูตรพิชิตความรวย2ตัว จับใส่ให้เด่นๆเลย2ตัว เด่นๆคือสูตรมีอย่างสี่ สูตร2ตัวล่าง งวดที่แล้วเลขออก ข้างท้ายหา97เนาะ ท้าย5 9 7 7บวก3ได้0 1 2เป๊ะบ่ขันเอามาจับใส่673เขาที่07แม่นบ่07แม่นบ่นี่ สูตรอาจารย์สูตรบวก3ท้ายบวก3งวดนี้เลขออก หยังล่ะเหรอมองหัน905
905
905
กับ07
5บวก3คงที่ ได้8 9 0บ่มีใน0บ่มีในหนีบ่เอามีแต่8กับ9ยกลงมาจะได้เลขแค่ สวยๆเด่นๆ แค่นี้4นี่เขาชนสูตรดับลาง2เขาชนสูตรดับลาง แต่ที่ยกเลข28มานี่เพราะว่าเลข2นี่เป็นหลัก10บน เราเลข2นี่อยู่ในชุดเด่น4ชุด กับ 28เพราะฉะนั้นล่างที่ได้เด่นที่สุดเลยคือในสูตรนี้
ครับผม
ได้68 69นี่เนาะก็เห็นแล้วเนาะคำนวณกันสดๆเลย
ครับผม
สดๆเลยเห็นกันแล้ว68 69เป็นหยัง จังเด่น69นี่ มาเบิ่งใส่สูตรใหม่บ่แม่นสูตรใหม่หรอกสูตรนี้ก็ 3-4 ปีบ่เคยหลุด จำเอาเด้อเวลาบอก เลขออก061 905ข้างล่าง07เอาเลข5นี้มาตั้ง ปกติสินับมาถึง8แล้วก็นับต่อมาแต่ว่าสูตรนั้นนับ3ตัวนับ4ตัว5 6 7จังซี่นับ4ตัวจังซี่หลุดไป2งวดแล้ว ได้แต่ตัวเด่นจับคู่บ่ได้แต่ว่าสูตรนี้รู้สึกสิ3 ปีแล้ว3 ปีเราเฮ็ดลองเบิ่งก็ได้ เอาเฮาเก่าหามาตั้งนับไปเลย5 6 7 8 9 0 6ตัวแล้วก็มาตั้งข้างล่าง1 2 3 4 5 6ตั้งให้มันตรงกันเพราะอีหยัง งวดที่แล้วเนาะงวดที่แล้วเลขออก งวดที่แล้ว งวดก่อนมันออก97เนาะเอา7มาตั้ง7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8จับจังไดบัดนี้วิธีจับ เด้อนี่อาจารย์เร่งลูกศรให้แล้วนี่ เนี่ย07เนี่ยจับใส่จังซี่แล้วก็ตรงโต ตรงโต ปรากฏว่าเลขออก07เนี่ย
ครับผม
มากกว่านี้ นับไปหาจะไป9 0 1 3 4 5ยิ่งมานี่58เห็นว่านี่59เนี่ย68 69เพราะฉะนั้นเลขก็เลย เข้ากับชุดซ่องประมูล68 69เด่นพี่น้องแต่อาจารย์ เด่นใน69ตัวเดียวเพราะอิหยัง
ครับผม
เนี่ยอยู่ในตัวนี้
ว่า
68ก็มีนี่
ให้กำลังวัน
68ก็มี
ครับ
แต่ว่า69นี่คือ3579 9ควบคุมใน บรรดาศาสตร์หวยในบรรดาศาสตร์ในปีนี้4สิหาย
โอ้ครับผม
4สิหายหลาย สีแห้ง3579ก็เลยแต่ว่า8ก็มาอยู่กับ28นี่แหละก็เฮ็ดให้ร่วมให้แล้วนี่ อันนี้ตรงตัวออกได้ ตรงตัวนี้ออกได้นี่956 9560นี่ออกได้ ตรงตัวออกได้ คือจังงวดที่แล้ว เนี่ย จับจังสี่เนี่ยจับคือกันนี่58นี่68 59 69 07 08 81 71เป๊ะเห็นไหม นี่คือสูตรเดินต่อเนื่องแบบ แต่ว่านี่ก็จับใส่กันได้นี่เป็นบนเป็นบนเป็นล่างเลยเบิดนี่ จับใส่นี่ก็แต่ว่าเว้นตัวกลาง ถ้าจับตัวนี้ใส่ตัวนี้ให้เว้นตัวกลาง เป็นเลขบนเลขล่างเนี่ย แถวบนคือกัน ให้เว้นตัวกลาง แต่ว่าก็เอาสูตรนี้ละ58 59 68 69พอ เพราะว่า890เข้าสูตรบวกเมื่อกี้นี่เห็นว่านี่ เนี่ยเข้าสูตรบวก3 890แต่ว่า0บ่มี40บ่มีในตัวนี้ ยกออกไป คันบ่มีในตัวนี้บ่ต้องเอามา ก็เลยเหลือ89 8กับ9จับใส่6มันก็ได้แค่นี้เอาเน้น
ครับผม
ค่ะ
ๆพิจารณากันตามสูตรเนาะ
ค่ะ
ก็มีธรรมดามีหลุดมีเข่าเผอิญว่าบางคน ก็มีทักท้วงมาว่างวดที่แล้วบ่เห็นสูตรนี้เนาะ ลงคลิปแรกเด้เนาะเห็นกันทุกคนอยู่เนาะลงคลิปแรก
แม่นค่ะ
แต่บางคนเขาติดตามบางช่องเขาบ่เห็น
ค่ะ ค่ะ
แต่อยู่ในช่องของอาจารย์มีให้เรียบร้อยลงให้ทุกสูตร
ค่ะ
ผู้ใดมักสูตรเด็ดแบบจังซี่ก็ เลือกเอาคันผู้ใดมักสูตรพิชิตเงินล้าน สูตรพิชิตความรวยก็เลือกเอา อันนี้คือร่วมสูตร เลือกสูตรที่เด่นที่สุดมาให้ก็58 59นี่ไปบนแล้วเด้นี่
ค่ะ
58 59นี่ไปติดบน เดี๋ยวสิ มีคำนวณสูตรบนให้เอาอันนี้สำหรับเลขล่างเนาะก็เด่นไปที่68 69 68 69แบบเน้นๆอ่ะก็
ค่ะ
เป็นแนวทาง คันไผบ่พร้อมอย่าลงทุนอย่าไปยืมเขาเด้อ ต้องควรพิจารณาตัวเองเด้อ
ครับผม
มันมีใดมีบ่ได้เนาะก็ธรรมดาคนพร้อมเท่านั้นเนาะเอาก็ขอให้รวยๆเฮงๆรวยๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะพี่น้อง FC ก็แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะของปู่45หรืออาจารย์ต้นเศรษฐีเนาะค่ะพี่น้องก็แคปไว้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเป็นหวย ซองละ50,000เนาะค่ะพี่น้องค่ะ หวยซองละ50,000เนาะค่ะงวดที่แล้วของปู่กับเขาเนาะค่ะ07ตรงๆเลยเนาะค่ะล่างเนาะค่ะพี่น้องงวดนี้ก็อย่าพลาดเด้อค่ะพี่น้องหวยซองละ50,000ล่างเนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยและช่องเทนพารวยเนาะค่ะเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆดีๆจากช่องทางช่องเนาะแอดกสิหาคลิป เด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ